ครับสำหรับ Quality of Sound นะครับคุณภาพของเสียง การที่จะเล่นให้ได้คุณภาพของเสียงที่ดีนั้น สิ่งแรกเลยเริ่มจากการที่ตัวเราเนี่ยต้อง relax ก่อน คือการตีให้สบายที่สุด สอดคล้องกับอัตราความเร็วและ dynamic ก็คือน้ำหนักการตี เช่นผู้เล่นบางคนเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมให้ตีดัง เขาอาจจะเป็นการหวดลงไปเลย ให้ตีเบา ก็คือเบาจนเกินไปจนไม่สามารถได้ยินเสียงของกลอง
ในการเล่น snare ของวงโยธวาทิตจะมีผู้เล่นมากกว่า 1 คน อาจจะเป็น 2 คนหรือ 3 คน เราก็เลยต้องกำหนดความสูงของไม้กลองแทน dynamic ของกลองเพื่อให้แต่ละคนเข้าใจเหมือนกัน จะได้น้ำหนักที่เท่ากัน
เราจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มจากโน้ตที่เบานะครับ 1P เราจะแบ่งระดับให้หัวไม้กลองเนี่ยห่างจากหนังกลองประมาณ 1 นิ้ว ต่อไปดังขึ้นมาอีกนิดนึง MP ห่างประมาณ 3 นิ้วครับ MF ห่างประมาณ 6 นิ้วครับ 1F Forte ดัง 9 นิ้วครับ 2F 12 นิ้วครับ และสุดท้าย Full Stroke ทุกครั้งการตีเนี่ยเราจะไม่ได้อยู่แค่ 1 นิ้ว 3 นิ้ว 6 นิ้วเท่านั้นมาจะต้องมีมากกว่านั้นคือการ crescendo การ crescendo เนี่ยเราจะต้องแบ่งโน้ตให้พอเหมาะ เริ่มต้นและจบให้สมควร
สมมุติใน 1 ห้องให้เล่นจาก Dynamic MP ไปหา 1F ก็คือ 3 นิ้วไปหา 9 นิ้ว นั้นเราก็ต้องแบ่งช่วงใน 1 ห้อง ให้เป็น curve ที่พอดีกัน 3 นิ้วไปหา 9 นิ้วนะครับ 3 นิ้วมาหา 9 นิ้ว 1 ห้อง